สวัสดีครับ เอส ครับ ชิษณุพงศ์สกุลอาริพัฒน์ครับ รับบทเป็นแดนครับ ยังยังไม่ถึงซีนโหดครับ แต่ถ้าสภาพอากาศถือว่าโหด แล้วก็ร้อน อันนี้ร้อนสุดแล้วครับ รอดอยังไม่รู้สึกร้อนขนาดนี้เลย ดีครับ ดีมาก ได้ได้เห็นแบบ ตัวเองที่สามารถอินกับบทได้ แล้วก็ ตอนแรกมีมีซีนหนึ่งคิดว่าไม่ร้องไห้ แต่พอเล่นจริง เอะอะจะมา ก็มาเอง บรรยากาศการเล่นบวกกับสถานที่ที่เรารู้ว่านี่มันคือ สถานที่จริงของของเรื่องเรา มันมันยิ่งทำให้เราแบบอินมากขึ้น มันจะมีบางซีนที่ผมไม่ได้จินตนาการไว้ว่าผมจะเล่นแบบนี้แต่อยากอยากได้แบบนี้นะ แล้วมันก็ได้ทั้งนั้นที่ผมไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้พยายามเค้นมันอะมันมาเอง คือนี่เป็นเรื่องแรกที่ ได้บทนำ ฉะนั้นผมจะได้รู้สึกว่าตัวเองได้ได้ทำการแสดงที่มันต้องหนักขึ้น ผมเป็นคนที่กลัวการร้องไห้มาก เพราะผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่ได้ ผมไม่สามารถร้องไห้ได้ ผมรู้สึกแบบนี้มาตลอด แต่ว่า วันนี้ ที่ผ่านมา ร้องไห้ได้ว่ะ เหมือนผมปลดล็อกตัวเองละมั้ง อันอันนั้น ถ้ากล้าถ้าคนแสดงด้วยอนุญาต มันจะลำบากถ้าถ้าคนที่ต้องเล่นเลิฟซีนกันไม่เชื่อไม่เชื่อใจกันก่อน ว่าว่าเราสามารถเล่นกันได้แล้วก็มีความรู้สึกกัน ผมว่าผมเพิ่งจะเข้าใจแดนก็ช่วงที่ก่อนถ่ายไม่นานมาก แล้วก็พอมาถ่ายก็ก็เข้าใจแบบ เข้าใจมากขึ้น แดนเป็นคนที่ไม่ได้ชอบทำตัวเด่น ก็อยู่เนี่ยแหละอยู่อยู่ตรงนี้ แต่ไม่ได้แบบเป็นคนที่ต้องแบบว่าสู่ข้างหน้าตลอดเวลาห่วงห่วงคนอื่นนะ พี่ไปผมรู้จักอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคย ไม่เคยร่วมงานในฐานะที่พี่ไปเป็นผู้กำกับ ก็คือรู้จักกันเฉยๆ วันนี้ผมรู้สึกว่าพี่ไปดีครับ น่ารักเขาเขามือใหม่ก็จริง พี่ไปแกก็รับฟัง นักแสดง สิบสาม คนสนิทหมดทุกคน ฉะนั้นบรรยากาศการทำงานมัน มันดีมาก โดยเฉพาะแบบผมต้องเข้ากับซีอยู่แล้ว เมื่อก่อนผมรู้สึกว่าซีน่าจะสนิทด้วยยาก แต่พอมา ถ่ายกันที่นี่ ไม่ได้เป็นแบบที่ผมแบบคิดไว้ว่าอุ้ยซีน่าคุยยากยิ่ง ก็ยิ่งทำให้เราแบบกังวลว่าเออเราจะสนิทกับซีได้ไหมอืมก็ตอนนี้สนิทแล้วครับ อยู่ด้วยกันกวนตีนด้วยกันตลอด มันจะไปถึงแบบช่วงพีคสุดละ ซึ่งผมก็ตื่นเต้นนะ ว่าแบบจะจะออกมายังไงจะจะเป็นยังไง ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นกับกับซีนต่อๆไปที่มันจะเป็นซีนแบบซีน finale ของแดน อืม มากๆ